เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
มาครับผัดลำดอกครับผัดลำดอก
แล้วก็ทำการลบนะดูสิต้องไปลบนะ
เนี่ยไข่เจียวหมูสับนะครับ
ลบที่เขาเขียนให้
คลิปสั้นๆครับวันนี้ก่อนไปทำงาน
ด้วยนะคะ หลังที่ว่าพบร่องรอยผู้กระทำ
นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม
ที่มาท่องเที่ยวเนี่ย เขาเอาหินคุณเอาหินเนี่ยไปขีดไปสีนะเขียนข้อความ
ผัดลำดอก
ตรงจุดชมวิวกิโลเมตรที่
หวานๆ
41 นะคะ สำหรับกรณีดังกล่าวนะคะ
ใส่หมู
ทางอุทยานก็จะเร่งติดตามตัวผู้ที่ขีดเขียนเนี่ยมาว่ากล่าวตักเตือนจะไปตามที่ไหนอะเนาะ
ก็อันนี้กินกับหมู
นะคะแล้วก็
กับนี้อร่อยมากเลย
รับโทษตามระเบียบนะคะ
ทอดพริกอะ
ขอความร่วมมือค่ะนักท่องเที่ยวทุกท่านให้ปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดนะคะ
ไข่เจียวหมูสับครับ มีความภูมิใจละ ทอดได้สวยงามมาก
และก็พบว่าใครกระทำผิดต่อทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ถ้าเราเห็นใครทำให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยนะคะของแบบนี้เนี่ยมันเป็นของสวยงามเป็นของที่เป็นธรรมชาตินะคะ
กินกับซอสพริก
เราอย่าไปขีดไปเขียนเลยเนาะมันดูแล้วไม่เจริญตานะคะ บอกรักทำยังไง จะบอกรักกัน จริงจริง
ครับเป็นเสียงทีวี ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของครัวจิ๊ดลิ๊ดนะครับ ช่องนี้นะ ก็จะมีทำอาหารให้ดูนะครับ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของชีวิตนะครับมีข้อคิดดีๆให้ เนาะ อร่อยอร่อยไหม
ต้องเป็นเอ็ม
ดำดอกน้ำมันหอย หมูชิ้น ใส่พริกสดด้วย หั่นบางๆอร่อยอร่อย อร่อยจริง แซ่บ แห้งๆ แซ่บมาก วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับผม ก็ประมาณ 5 นาทีเศษๆ เนาะ อร่อยเวอร์ ฝากข้อคิดไว้ข้อหนึ่งนะครับผม ชีวิตมันท้อได้นะครับ แต่อย่าถอย มันมีความอ่อนล้าหดหู่ แล้วก็ลงต่ำสุดได้ แต่ว่าอย่านานนะครับ พยายามดีดตัวเองขึ้นมา มองคนที่ต่ำต้อยกว่าเรา แล้วมันจะดีดขึ้นมาได้นะครับ อย่างน้อยๆ เราก็มีกิน มีอยู่ มีใช้นะครับ คนที่ไม่มีกินแล้วคนที่ไม่มีโอกาสมานั่งดู YouTube แบบนี้ ก็มีเยอะนะครับ หัดไปมองเขาบ้างนะครับ แล้วเราจะมีแรงฮึดสู้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ กับครัวจิ๊ดลิ๊ดนะครับ สั้นๆ 5 นาทีเนาะ สวัสดีครับ